สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินนึ่งปลาทับทิมตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่เลยนะครับโอ้ยแซ่บแซ่บปลาสดๆเลยนะครับพี่น้องกินกับอ่านึ่งผักแล้วก็มีเห็ดพร้อมมีผักปังนะครับมีเอ่อ ผักนอกนะครับผมมีบักเขือนี่เลยนะครับผมมื้อนี้กินกับแจ่วปลาร้านะครับผมหรือว่าน้ำพริกปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อของครัวรัชนีนะครับผมเพิ่นมีหลากหลายเด้อพี่น้องนะครับผมมีอ่าทั้งอ่าแจ่วบองนะครับผมแล้วก็แจ่วลาวสูตรแบบอ่าแบบสุกแล้วก็แบบดิบนี่เลยนะครับผมที่ผมมักมากที่สุดนั่นก็คือนี่ครับ แจ่วปลาร้าแมงดาหรือว่าแจ่วแมงดาปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผมจะลองทั้งสี่สูตรให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมโรงงานผลิตได้มาตรฐานนะครับผ่านอย.มีอย.และที่สำคัญ บ่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะครับแต่ว่ารสชาตินี่แบบจั่งซี้เลยผมลองกินแบบแจ่วบองเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องอ่าผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วก็จะเอาไว้ในเม้นต์ในใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหิมาบาดทีนี้เอามาแซ่บๆนำกันครับนี่เลยเดี๋ยวผมเอาแจ่วแมงดาก่อนแมงดาบ่ได้ลองครับเนี่ยเพิ่นจะมีแบบนี้วิธีการเก็บรักษาก็ง่ายๆนะครับพี่น้องพาพี่น้องแกะอ่าเปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ได้ สามเดือนนะครับนี่เปิดง่ายๆเลยนะครับเบิ่งนะ โอ้ปะโถ หอมแมงดาครับพี่น้องหอมแมงดานี่ถ้าเราสิกินเราก็เอามาจั่งซี้เลยก็ได้นะครับ อืม โอ้โหมีฮอดตอน <laughs> มีฮอดตอนปลาแดกนำพี่น้อง มามามาคักคักมื้อนี้ อืมปลาทับทิม อืม หอม พี่น้อง รสชาติเยี่ยมเลยแจ่ว ป๊าดขนาดบ่มีอั่น บ่ใส่น้ำตาลแหม ให้เบิ่ง เพิ่นมีฮอดตอนให้เดะ ถูกใจพี่น้อง อื้อหือ มาเด้อครับเด้อ มาแซ่บนำกัน เนื้อปลาหวานมาก ผักปังครับ เบิ่ง บัดนี้ผมจะลองสูตรนี้ แจ่วบอง ลองไปแล้วล่ะ <laughs> สิเอามากินอีก อืม ถึกใจอยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถ สั่งไปชิมกันได้นะครับผม อืม นึ่งเห็ดบัดนี้ เข้ากันคัก กินกับแจ่วก็แซ่บ สีกปลาแดกพร้อม อืม คุยเอาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยุดครับ เลยมีเวลา อื้อหือ แต่สิลองเบิ่งอันนี้ครับ <coughs> อันนี้เป็นแจ่วลาวสูตรปรุงสุก ลักษณะก็สิคล้ายๆกับดิบแหล้วเนาะ ต่างกันนิดหน่อย อื้อหือ ติดใจ แจ่วแมงดาครับ อืม กะหล่ำมันละหวานเนาะพี่น้องเนาะ เอามานึ่งมันละหวาน อากาศก็ร้อนร้อน เขาว่า พายุสิเข้าว่าซั้นครับ เอาสูตรใดอีกเนาะ <laughs> เอ้า มันยังบ่ได้แกะ โอ้ อันนี้สูตรดิบ เป็นแจ่วลาวสูตรดิบครับ นี่ โอ้ แบบดิบก็แซ่บ เพิ่นมีฮอดตอนปลาแดกให้เบิดเลย ว่าสิไปตัดผมก็บ่ได้ตัดจักเที่ย ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในกันแล้วกันแล้วก็ฝากสินค้าในกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าผู้ใดสนใจสามารถสั่งได้เด้อนะครับผมเนาะเอาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ